สวบ มาแล้วครับกองทัพเสือเหลือง จากค่ายซูเปอร์ชาร์จนะครับ เป็นคันซีรีส์ใหม่ล่าสุดของทางค่ายเขาเลยนะครับ New Crazy X-cross นะครับ คันซีรีส์ตัวนี้ต่างจากตัวเดิมยังไง ก็มีจุดต่างอยู่บ้างนะครับ เพราะว่าผมเองก็เคยใช้แล้วก็เคยจับมาทั้งสองซีรีส์นะครับ ทั้งซีรีส์แรกตัวนั้น ที่ต่างๆที่เห็นได้ชัดเลยก็คือ ด้ามจับ จะเป็นทรงนี้แหละครับ ทรงด้ามพุดเดิ้ลแต่ว่าตัวนั้นจะเป็นด้ามยาง ด้ามโฟมยาง EVA นะครับ <laughs> เกือบพูดผิด EVA ทั้งชุดเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโฟมยาง แต่ว่าตัวนี้ ปรับโฉมมาก็คือใส่เป็นด้ามก๊อกมา เป็นเนื้อก๊อกผสมมานะครับ ก็ ทำให้ดีไซน์ดูเก๋ไก๋ไปอีกแบบ แล้วก็ เหมาะสมกับยุคสมัยนะครับ แล้ว ตัวที่แตกต่างอย่างเห็นได้ชัดมากๆสำหรับผมเองนะครับ ก็คือ น้ำหนักคันที่เบา กว่าคันเดิม น่าจะประมาณ 30-40% เลยแหละ นี่นะครับ ผมก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงนะ ก็ อยากให้ลูกค้ามาจับดูเองอะมากๆเลยตอนนี้ ก็คือ น้ำหนักเบาแล้วก็เด้งดึงเด้งดึงอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องห่วง เพราะว่าเป็น blank ลาย X-Cross ทั้งเส้นนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวดู blank กัน blank เรียวเรียวเล็กนะครับ ตรงสเปคผมมาก อันนี้ พูดในแง่ของคนตกปลาคนหนึ่งนะครับ ไม่ได้พูดในแง่ของพ่อค้าเลย ที่ว่าตรงสเปค เพราะว่าผมชอบ ไอ้ blank ที่เล็กๆเรียวๆอย่างนี้แหละ และก็คันที่มีน้ำหนักเบาจับกระชับมือ ตอนนี้น่าจะตอบโจทย์ ของน้าๆนักตกปลาและก็ลูกค้าที่ ชอบ สไตล์นี้ชอบสเปคแบบนี้นะครับ กับคันราคาพัน ต้นๆนะครับ แล้วก็ได้นี่ครับดูไปช้าๆเลย ได้คันที่สวยงามแบบนี้ ก็คุ้มมากๆครับ คิดว่ามีไม่กี่ค่ายหรอก มีไม่กี่ค่ายแล้วมีไม่กี่ยี่ห้อที่ คันระดับ พันต้นๆ แล้วก็น้ำหนักเบาเด้งดึงดังปึงปังแบบนี้นะครับ หายากครับ คุณภาพ สุดคุ้มแน่นอนนะครับ กับเงินที่ซื้อไป ถ้าใครสนใจก็ สามารถ inbox มาได้ที่เพจ เซียนดงฟิชชิ่งช็อป อำนาจเจริญนะครับจำหน่ายอุปกรณ์ตกปลา หรือ ทัก หรือโทรติดต่อมาเลยที่เบอร์ 091-104-9217 นะครับ 091-104-9217 นะครับ โทรมาติดต่อสอบถามหรือ ดูรายละเอียดได้นะครับผมจะส่งรูปภาพให้เป็นช็อตๆเลยจุดไหนที่อยากดูเป็นพิเศษ ผมก็จะถ่ายส่งให้นะครับ ถ้าลูกค้า inbox มาถาม ผมขอเสริมนิดนึงนะครับ คัน ชุดนี้ ซีรีส์ตัวนี้ ซุปเปอร์ชาร์จเขาผลิตมาเฉพาะ bait นะครับมีทั้งหมด3 weight เป็น weight งานกระสูบ งานข้อปักนะครับก็เป็น 6-14 แล้วก็ขยับขึ้นมา เป็นงานปลาช่อนงานเบาๆ ตีเหยื่อยางตีกบยางก็จะเป็น 87 แล้วก็ weight ใหญ่ weight หนักๆของเราก็คือ 10-20 นะครับ คัน ระยะ6 ฟุต 7นะครับ ผลิตมาชุดนี้เป็นคัน6 ฟุต 7ตัวนี้ที่ผมถืออยู่เป็นเวท 10-20 นะครับ ย้ำอีกทีนะครับนี่ครับ แบงค์เล็กนิดเดียวแต่ว่าเรื่องความ แข็งความเหนียวก็ต้อง คนที่เคยใช้คัน ตัวเก่าอ่ะจะรู้ดีว่า เหนียวและเด้งดึง มากๆนะครับ คุณภาพก็สมเหตุสมผลครับคันราคา พันกลางๆเอ้ยพันต้นๆไม่ถึงพันกลางๆบอกราคาเลยดีกว่าเดี๋ยวจะได้ว่าผมกักราคา 1,400 บาทถ้วนครับคันตัวนี้ 1,400 บาทถ้วนนะครับ ค่าจัดส่งต่างจังหวัด ช่วงนี้มีปัญหาเรื่องการขนส่งเพราะว่าบริษัทขนส่งต่างๆไม่ว่าจะเป็น ของรัฐนะครับผมไม่ขอเอ่ยชื่อของรัฐนะของรัฐและก็ของเอกชน บางบริษัท เขา จำกัดความยาวของพัสดุที่ส่ง ก็คือท่อพัสดุ ที่เราส่งนี่แหละส่งใส่คันเบ็ดไป คันท่อนเดียวจะมีปัญหา เพราะว่าเขาจำกัด บางที่จำกัดเมตร 20บางที่จำกัดเมตร 50แต่ว่าคันเรามัน6ฟุต7ฟุตเนี่ยเกือบ7ฟุตอย่างเนี้ยมันเกินแน่นอนครับ เมตร 20กับเมตร 50ทีนี้ก็เลยมีปัญหาหน่อยหาจัดส่งยากและที่ส่งได้ก็แพงนะครับ แต่ผมคิด พื้นๆตามหลัก ที่เคยส่งไม่ได้คิดแพงไปกว่านั้นมากนะครับ ก็คือ ใส่ท่อ PVC แพ็คส่งอย่างดี คันท่อนเดียว 250 บาทนะครับ คัน 2 ท่อนถอดได้ 200 บาทนะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องดู วงไกด์ด้วยนะ วงไกด์ด้วยว่าความกว้างของเขาเนี่ยมันจะใส่ท่อขนาดเท่าไหร่ 1 นิ้วครึ่งหรือ 2 นิ้วหรือ 2 นิ้วครึ่งนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นคันเบสตัวนี้จะมีเขาควายดูเขาควายที่เขาจับกันนะครับ ตัวนี้มันจะเพิ่มความ กว้างของคันออกมา ท่อที่ใส่ก็จะประมาณ 2 นิ้วถึง 2 นิ้วครึ่งนะตามปกติที่ผมส่ง ก็จะอยู่ในเรท250นะครับค่าส่งท่อนเดียวด้วย โอเคครับถ้านาๆคนไหนสนใจ ทักมา หรือโทรมาได้ครับ คุยรายละเอียดคุยราคา ตกลงกันโอเคผมเอากี่คันกี่คันเอาเวทนั้นเวทนี้ตกลงกันได้ผมจัดส่งให้แน่นอนครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ